สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ น้องแม่น้อยลูกดกมาแล้วค่ะ ไปส่งผู้บ่าวไปโรงเรียนคือเก่าค่ะ ไปแล้วค่ะ เพิ่นไปบ่ท่าแม่ แล่นไปแล้วค่ะ แม่น้อยย้านเพิ่น <laughs> กำลังสิเว้า ย้านเพิ่นล่วงรถนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเด้อ เพิ่นมาสกูตเตอร์เพิ่นเผานะคะ เพิ่นบ่ท่าแม่น้อย แล่นว่าซั่น รถ <laughs> 10 ล้อ รถ 10 ล้อสวนทางเบรกไว้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นย้านเด็กน้อยแล่นตัดหน้านะคะ แต่จริงๆ แล้วเพิ่นก็บ่ตัดหน้าค่ะ เพิ่นสิมากดปุ่ม เพิ่นสิมากดปุ่มเนี่ยค่ะ เพิ่นอยากไปโรงเรียนแฮงค่ะ ฮอดแล้วค่ะ แอบถ่ายดอกไม้โรงเรียน อันนี้คือบลูเบอร์รี่ค่ะ เอาบลูเบอร์รี่ โอ้ บลูริงค่ะ ก็คือแบบว่ามันจะมาหลังจากหิมะตกแล้วนะคะ เพิ่นจะมีออกดอกงามค่ะ พวกนี้ค่ะ อันนี้ก็งาม แอบมาถ่าย แต่อันนี้ก็คือเริ่มโรยราแล้วค่ะ แม่น้อยมักพวกนี้ค่ะ สีชมพู สีม่วงค่ะ เวลาเพิ่นบานแล้วเพิ่นจะงามค่ะ ไปแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ ส่งผู้บ่าวแล้วก็ไปส่งจดหมายต่อค่ะ สามที่ค่ะ <laughs> ผู้บ่าวเพิ่นเรียกเล่น <laughs> เดี๋ยวสกูตเตอร์ลูกพังซะดอก ตรงนี้ค่ะ หาเรื่อง หาเรื่อง หาเรื่องได้ซื้อคันใหม่ หาเรื่องได้ซื้อคันใหม่ <laughs> ค่ะ มาส่งจดหมาย อันหนึ่งไปเยอรมนี อันหนึ่งไปอเมริกาค่ะ อีกอันหนึ่งไปฝรั่งค่ะ ค่ะ ผู้เฒ่าอย่ามาเป็นเด็กน้อย ความม่วนนี่มันบ่แยกไผจริงๆ อีหลีเนาะค่ะ บ่แยกผู้น้อย ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า บ่แยกอีหลีเบิ่งเนี่ยค่ะ <laughs> ไปแล้ว เล่นสกูตเตอร์ลูก บ่ว่ามันน้ำหนักน้อยๆ เด้นั่น เขาเขียนไว้ว่าน้ำหนักไม่เกิน 25 พุ้นน่ะ มันเกิน 25 คูณจักเท่าใดเท่าเลย <laughs> พี่น้อง <laughs> ส่งผู้บ่าวไปดอนแล้ว แล่นค่ะ ฟ้าวกลับบ้าน มีเวลาอยู่ เวลาก็คือชั่วโมง ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ประมาณชั่วโมงครึ่งหรอก เพราะว่าตอนนี้ก็ไปเป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ ฟ้าวไปธนาคารค่ะ ป๊าด บอกคือเป็นตารวยเนาะ ไปธนาคารเนาะซั่น <laughs> เพราะว่าแม่น้อยกับสามีสิเปิดธนาคาร เปิดแบบว่าเป็นเงินสะสมไว้ให้ลูกนะคะ ไปประมาณเดือนหนึ่งค่ะ บ่สามารถที่จะเอาเงินเข้าบัญชีได้ แปลกบ่คะ บ่คือบ้านเฮาเด้อค่ะ ธนาคารอยู่นี่ ตอนแรกไปเปิดบัญชีสองคนนะคะ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิมีพนักงานโทรมาว่าซั่น มาสัมภาษณ์ ปานว่าสัมภาษณ์งานเนาะค่ะ เฮาเอาเงินไปฝากนะคะพี่น้อง <laughs> เฮาสิเอาเงินไปฝากเด้ เพิ่นเนี่ยโทรมา เพิ่นว่าสิมีพนักงานโทรมา สิมาสัมภาษณ์ อันโน้นนี่นั่นนะคะ คุยกับสามีแม่น้อยก็บ่รู้หรอก เพราะว่าเอาเบอร์โทรสามีติดต่อนะคะ แม่น้อยก็เลยว่าติดต่อกับสามีเลย บ่ต้องมาติดต่อกับฉัน เงียบมิดซีรีค่ะ เดือนหนึ่งผ่านไป บ่มี <laughs> วี่แวว บ่มีได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรมาค่ะ แม่น้อยกับสามีก็เลยว่า คือเงียบแท้ว่าซั่นเนาะ เพราะว่าแม่น้อยกับสามีตั้งใจว่าสิสร้างเงิน เก็บเงิน เก็บเงินไว้ให้ลูกนะคะ ว่าอนาคตข้างหน้ามันบ่แน่บ่นอนนะคะเนาะ ว่าอิหยังจะเกิดขึ้นนะคะ พอเฮาสามารถที่สิเก็บได้ก็เก็บไว้ให้ลูกนะคะ แล้วก็เงียบ ก็เลยมื้อนี้ว่าจะฟ้าวไปติดต่อค่ะ สิฟ้าวไปในเวลาชั่วโมงหนึ่งว่าจะมีเวลาพอบ่ มันก็อยู่บ่ไกลค่ะพี่น้อง ขับรถไปประมาณ 5 นาทีเนาะค่ะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็สิไปกันฟ้าวกันค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็แวะ สามีแม่น้อยแวะร้านค้า <laughs> แวะร้านค้าซื้อหยังบ่ฮู้กันค่ะ ก็เลยว่าสิมีเวลาอยู่นะ ก็เลยมาเว้าให้ฟังว่า เปิดธนาคารอยู่บ้านเฮากับอยู่นี่ มันแตกต่างกันคักเนาะ บ้านเฮาขอให้ไปเปิดบัญชี มีเงินฝากให้เขา เอาเงินเข้าบัญชี กะในมื้อนั้นก็ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ แต่ว่าแม่น้อยอยู่นี่เดือนหนึ่งแล้วค่ะ เดือนหนึ่งก็ยังบ่สามารถที่จะฮู้หมายเลขบัญชีเจ้าของ แล้วก็บ่สามารถที่จะเอาเงินเข้าบัญชีได้ ฝากไว้ได้นะคะ ทั้งๆ ที่ว่าจะฝากเพื่อเก็บ บ่แม่นฝากเพื่อถอน ก็ยังบ่ได้นะคะ ยากค่ะ ไปเบิ่งค่ะ แม่น้อยสิพาไปเนาะค่ะเนาะ ว่าอยู่ไกลปานใดเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เส้นทางที่เรากำลังจะไปกันค่ะ ทางเก่าค่ะ ไปเมืองหลวงค่ะ ไปคอกนะคะ อยู่บ่ไกลค่ะ แต่ขับรถแล้วประมาณอยู่ 5 นาทีค่ะ เท่าที่แม่น้อยจับเวลาเบิ่งนะคะ มื้อนี้ถนนค่อนข้างที่จะมืดครึ้มแล้วก็ครึ้มอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ทั้งๆ ที่ข่าวพยากรณ์อากาศบอกว่ามื้อนี้จะมีแดด มื้อนี้จะมีแดด เพิ่นว่า เบิ่งค่ะพี่น้อง แดด เมฆคลุมเลยค่ะ บ่มีแดดแต่เช้ามานี่ บ่ทันมีแดด บ่ทันได้พ้อแสงแดดจักแสงจักแวบเลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะคะ อากาศแบบนี้ เวลาแบบนี้ก็คือเนาะค่ะ อยากพ้อแดดค่ะ มันอึมครึมค่ะพี่น้อง มันบ่สว่างไสว มันบ่สว่างสเวิง มันเฮ็ดอึมครึม มันบ่อยากเฮ็ดหยังเลยค่ะพี่น้อง มันบ่มีแฮง มันบ่กระชุ่มกระชวยค่ะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด <laughs> มีแสงแดดแน่ก็ โอ้ย มันหยังทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตื่นเนาะค่ะ บ่มีแดดแบบนี้มันก็เป็นได้แบบอึมอึมอึม อยากนอน อยากนั่งอยู่บ่เฮ็ดหยังเนาะค่ะ มันแบบเพลียๆ แบบว่า มันเลยก็เฮ็ดให้คนเป็นโรคซึมเศร้าได้เนาะค่ะ เพราะว่าด้วยที่ว่าเฮาบ่ค่อยเจอแสงแดดค่ะ อากาศแบบนี้นะคะ อากาศมันอึมครึมคือค่ะ นี่คือบ่ายโมงนะคะ พี่น้องเบิ่งนะ ก็คือคลุมด้วยแสง คลุมด้วยก้อนเมฆมืดๆ นะคะ ทั้งๆ ที่พยากรณ์อากาศบอกว่า จะมีแดดอากาศดีค่ะ เพิ่นว่านะคะ แต่ว่าความหนาวพยากรณ์อากาศก็เพิ่นค่อนข้างที่จะถืกอยู่ค่ะ ว่าเพิ่นบอกว่าความหนาวจะลดลงนะคะ พยากรณ์อากาศบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงเหลือติดลบนะคะ เหลือติดลบนะคะ เพราะตอนนี้ก็อยู่ที่ 9 องศายามกลางเว็นนะคะ 9 องศา ยามมื้อคืนก็สิลดลงมาอีกค่ะ มื้อคืนน่ะติดลบ 1 นะคะ เอาติดลบ 0 ค่ะ มื้อคืนติดลบ 0 ค่ะ ความเร็วอยู่ที่ 60 นะคะ 60 แต่ถามว่ามีคนขับเกินบ่ ก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าสามีแม่น้อยยังอยู่ที่ 50 55 เพราะว่าเจอรถคันหน้าดักไว้ อันนี้คือ 101 เส้นทางหลวง 101 มาฮอดแล้วค่ะ จอดรถในเส้นเหลืองสองเส้น จริงๆ แล้วก็จอดบ่ได้ ฟ้าวค่ะ ฟ้าวแล่นค่ะ ไปกันค่ะ กลับมาคือเก่าค่ะพี่น้อง เขาปิด lunch อาหารเที่ยง <laughs> เวลาจาก half เที่ยงกับถึง half เที่ยง เที่ยงครึ่งถึงเที่ยง บ่ายโมงครึ่งนะคะ กะเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าเฮาต้องฟ้าวกลับไปรับผู้บ่าวจอนเลิกเรียนค่ะ ก็คือบ่แน่ใจว่าสิได้กลับมาอีกบ่นะคะ แต่เบิ่งนะคะ ก็คือว่าหลังจากผู้บ่าวรับผู้บ่าวจอนแล้วก็ต้องไปรับผู้บ่าวแดนนี่กับทิว ผู้บ่าวแบรนดอน ก็คือเพิ่นปิด ธนาคารเพิ่นปิดประมาณบ่าย 4 ค่ะ ประมาณบ่าย 4 นะคะ ก็สิมีเวลาบ่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เปิดทุกมื้อนะคะ เพิ่นเปิดวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ จันทร์ พุธ ศุกร์นี่ก็คือวันจันทร์เปิดตั้งแต่ 10 12 12 ก็คือเที่ยงฮอดบ่าย 4 ก็คือมีหยุดพักเที่ยง มีหยุดพักเที่ยงนำเด้อค่ะ จันทร์กับศุกร์เนี่ย จันทร์กับพุธนี่เฮ็ดเปิดทำการเวลาคือกัน แต่ว่าวันศุกร์เนี่ยจะเปิดวันฮอดตั้งแต่ 10 โมงเช้าฮอดบ่าย 4 ค่อนข้างที่จะนานแน่ แล้วก็ปิดเที่ยงชั่วโมงหนึ่งค่ะ มื้อนี้ก็คืออด บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เปิด รออีกต่อไปค่ะพี่น้อง แม่น้อยเบิ่งจดหมายว่าหั่น จดหมายที่เฮาไปสมัครมื้อแรกอะ ตั้งแต่วันที่ 17 เดือนที่ผ่านมาค่ะ มื้อนี้วันที่ 24 24 เออ 24 กำลังคิด 24 มันก็ได้เดือนกว่า ก็ยังบ่มีสิทธิ์ที่จะเปิดเป็นบัญชีได้ เหลือเงินฝากได้ค่ะ ค่ะพี่น้อง แม่น้อยสิให้เบิ่งค่ะ ว่าหยังเป็น มีหยังคือสิให้เบิ่ง นี่ค่ะ คำว่าเงินทองสมบัติบ่เข้าไผออกไผอีหลีนะคะ เฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวค่ะ พนักงานคนใหม่อีกคนหนึ่ง คนนี้ค่อนข้างที่จะเฮ็ดดี แล้วก็เฮาบ่มีเรคคอร์ดพวกแม่น้อยอยู่ในบัญชีว่าซั่น โอ้ บ่ติโต <laughs> เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ใหม่ค่ะ ถามว่า <laughs> ได้ฝากเงินบ่ บ่ได้ฝากคือเก่า ก็ถ้าอีกชั่วโมงหนึ่ง วันนั้นสิมีพนักงานโทรมาอีก เพิ่นว่า โอ้ย เปิดบัญชีเปิดยากปานใดก็บ่เปิดหัวมันดอกเนาะ เอาเงินไปให้ไปฝาก แถมคิดอีกต่างหากได้ คิดค่าเงินฝากแต่ละปีนะคะ คือบ้านเฮาคือเงินฝากแต่ละปี บ้านเฮายังว่าเปิดยากปานนี้นะคะ อยู่นี่เปิดยากเปิดซ่าพวกนี้ค่ะ กว่าจะได้บัญชีนะคะ เพราะว่าแม่น้อยต้องมาสองคน เพราะว่าเปิดบัญชีจอยนะคะ บัญชีร่วมนะคะ เปิดบัญชีร่วม กะ <laughs> กว่าจะได้เปิดได้ค่ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นจะสิโทรมาอีก เพิ่นว่าอีกชั่วโมงหนึ่งค่ะ ถ่าติละค่ะ อีกชั่วโมงหนึ่งก็ยังไคอยู่ค่ะ บ่ได้คุยกับแม่น้อยนะคะ คุยกับสามีค่ะ ตอนนี้ก็ฟ้าวแต่ค่ะ แล่นค่ะ แล่นกลับไปรับผู้บ่าวจอนะคะ เพราะว่าย้านบ่ทันถึงเวลานะคะ แต่บ่ถึงก็โอเคอยู่ค่ะ มันเหลืออีกอยู่ที่ 15 นาทีค่ะ 15 นาที ขับรถ 5 นาทีนะคะ ไปหาหม่องจอดเนี่ยค่ะ จุดสำคัญก็คือไปหาหม่องจอดนะคะ หาหม่องจอดรถสิไปหาผู้บ่าวจอดนะคะ ฟ้าวตัวค่ะ ไปกันค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ก็บ่มีหยังค่ะมื้อนี้ <laughs> หมุนๆ ค่ะ กีบหน้า ไปค่ะ สามีเพิ่นขับรถเร็วค่ะ ฟ้าวไปค่ะ แม่น้อยก็สิเวียนหัวนะคะ เพราะว่าถ้าเว้าจั่งซี้กีบในรถแม่น้อยสิเวียนหัวค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะพี่น้อง ไปหาผู้บ่าวเป็นดอน แม่น้อยใส่แล้วค่ะ คาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่ละพี่น้อง <laughs> เบิ่งเวลาอีกเทื่อหนึ่ง ไปแล่นค่ะ เจออากาศดีค่ะ มื้อนี้อากาศดี อากาศดียังหนาวอยู่ค่ะ อากาศดีหมายถึงว่ามีแดดออกมาค่ะ ไปค่ะ แม่น้อยก็สิแล่นแล้วเด้อค่ะ แล่นจนเมื่อยค่ะพี่น้อง มาฮอดครึ่งทางหลงสกูตเตอร์ แล่นกลับไปเอาสกูตเตอร์ให้ผู้บ่าวอีกค่ะ ช้าไปอีกกว่าเก่าค่ะ ตอนนี้เพิ่นคือสิเป็นคนสุดท้ายค่ะ มาเลยค่ะพี่น้อง ไปบ่ทัน แม่น้อยย้านแต่ร่วงนะคะ ร่วงก็คือรถนี่ล่ะค่ะ รถใหญ่นี่ล่ะค่ะ แม่น้อยหัวใจสิวายค่ะพี่น้อง มา เพิ่นบ่ถ่าแม่น้อย เพราะว่าเพิ่นเร็วนะคะ เพิ่นไปเดี๋ยวก็สกูตเตอร์มันจะเร็วค่ะ แล่นนำก็บ่ทัน แม่น้อยย้านแต่ว่าเพิ่นร่วงนะคะ ร่วงก็คือแบบว่าบ่ต้องเว้าถึงนะคะ ค่ะ ความดื้อของเพิ่น ดื้อใส่รองเท้าผิดข้างต่างหาก แสดงว่าถอดรองเท้า
Cheese. Cheese.
Quiet now. John, where Daddy move the house. We go live somewhere far away here. Okay? Just enjoy this year in the school, okay?
Okay. Oh, I'm fine, okay.
We have the land, we have the house.
We're going to move to Donegal.
We have the mountain. You can play free near the beach.
And we're going to have farm animals and chickens and goats.
Yeah, I know. Can we get a dog?
Yep.
And a lot of dog.
Get a dog.
Why, what's wrong? You don't want to go? Why?